ยินดีต้อนรับพี่ดุ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นี่ เรียกได้
โค้ชดุ๊กของเรา
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อผู้นำด้านต่างๆ
gadget
ไม่ no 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 ไม่ใช่แค่
เรา
ไม่ใช่แค่ gadget ด้วย
gadget no
ครับเป็นอะไรครับผู้นำด้านกางเกงในหรือว่าเป็นผู้นำ
ด้าน ด้าน อันนั้นด้วย อันนั้นหนึ่ง
ด้วยด้วย
แฟชั่น
ด้านแฟชั่นหนึ่ง
อ่า
gadget หนึ่งนะครับ
อ่า
เรื่องความทันสมัยเห็นเห็นว่าพี่ดุ๊กเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้มาอย่างยาวนานแล้ว
ไม่ใช่ยาวคือแม่แจ้งเกิดก่อน
แต่ว่า เออเขาแค่แจ้งก่อนแจ้งแจ้งเกิดก่อน
ใช่คือแม่อยากอยากมีลูกเร็ว
โอ้ชอบนะชอบนะ ไม่ได้แก่แค่แม่แจ้งเกิดก่อน
เออ
ใช่ใช่เขาอยากมีลูก
ถูกต้อง
อ๋
เร็ว
นะครับ แต่
อ
ยังเป็นคนที่ล้ำยุคล้ำสมัย
จริง
แล้วทันโลกไวกว่าใครเพื่อน
จริง
ต้องบอกว่าพี่ดุ๊กเนี่ยเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ตอนที่ Bravo เนี่ยยังมีแค่
ยังไม่มีอะไรเลยดีกว่า
ยังใช้คำว่ามีแค่อาจารย์เต้ยกับพี่ดุ๊ก
อ่า
นะฮะ
อ่า
อุ้ยอาจารย์ซิ่งอะมาทีหลังเหรอ
มาทีหลังด้วย
อุ้ย
โอ้โห อาจารย์ซิ่งมาทีหลังใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
อุ้ยเอาล่ะ
ใช่เจออาจารย์เต้ย
ใช่
ทุกคน
ก่อน
เออ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่แบบลงลงเมล็ด
อ่า
ลงเมล็ด
กลบหน้าดิน
อ่ะ
แล้วก็รดน้ำมาข้างๆกับอาจารย์เต้ยมาเรื่อย
อุ้ย
มันถือว่าเป็น เป็นผู้ผู้ช่วยหรือผู้ผู้รู้สึกในในความเก่งของอาจารย์เต้ยมากกว่า
ๆ ครับ
อ่ะ
คือถ้าเกิดเราเรามองว่าระยะเวลาเรายังถามตัวเองว่าเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้แต่ถ้าเกิดไปไปงั้นก็คือโทษตัวเองไงเราบอกก็ดีมากแล้วที่ได้มาถึงตรงนี้แล้วเราก็บอกว่าจากนี้ไปมันก็ดี
อ่า อ่าเก็ตเก็ต อืม อืมอืม
เรื่องนี้ดี เรื่องนี้ดี
ครับ
insight มาก ๆ เลยนะ หลาย ๆคนอาจจะยังไม่รู้ลึกขนาดนี้
ถาม ครับ
อยากรู้ไหมคะ เรื่องของจุดกำเนิดของ Bravo
โอ
โอ้โ
เลย
้ย
ห
ทำไมคนนี้เขาถึงมาก่อนอาจารย์ซิ่งได้ เคยฟังไลฟ์ที่พี่เต้ยมาไลฟ์ว่า
พี่เต้ยเขาเคยมาเคยออกมาพูดแล้ว
เขาเขามาไลฟ์แล้วเขาบอกว่าเขาอะไปฮ่องกง
อ่
อืม
เขาไปฮ่องกงในช่วงที่เขาเริ่มเทรดได้
า
แล้วเขาก็ไปขอนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
อันนี้เขาพูดความจริงเลยนะ
ใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาเขียนขอบคุณอะไรสักอย่างว่า
เออ
ใช่
เออ
ขอบคุณเงินสองร้อยล้านในบัญชีอะไรประมาณเนี้ย
ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วเพื่อนพี่ดุ๊กเป็นหัวหน้าไกด์ทัวร์หรืออะไรสักอย่างปะ
อืม ไม่หัวหน้าไก่ทัวร์ไปทัวร์ด้วยกันแหละ
อ่าอ่า
ไปทัวร์ด้วยกันแล้วเห็นว่าเฮ้ยน้องคนนี้ทำอะไรทำไมรวยทำไมมีเงินสองร้อยล้านในบัญชี
ใช่ ถูกต้อง
เออเออ
แล้วเขามาเล่าให้พี่ดุ๊กฟังหรือไงอ่ะพี่ดุ๊กต่อต่อ
นี่เดี๋ยวให้พี่ดุ๊กให้พี่ดุ๊กต่อ
ใช่เพราะว่าผมไม่เคยรู้จักมีเพื่อนเป็นหลายหมื่นคนแต่ไม่เคยมีใครมาพูดถึง Forex
อ่า
อืม
ให้ได้ยินในหูแม้แต่คำเดียวเลย
อ่า
อืม
เรารู้จักแต่ตลาดหุ้นไง
ครับ
ใช่ไหมพอจังหวะนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เพื่อนไปฮ่องกงแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไปกับแม่
อ่
อ๋
แล้วแต่งตัว
า
อ
ธรรมดาธรรมดา
อ่
แต่ไปเขียน
ตัวก็หมื่นกว่าบาท
า
ดันไปเขียนป้ายเอาไว้ว่า
ไม่ได้ไปเขียนป้าย
ขอบคุณสองร้อยล้าน
เขาทำอะไร
ไปซื้อไปซื้อนาฬิกา
พูด อ่า
อืม
เรือนเป็นล้าน
อืม
อืม
แล้วก็ไปซื้อเครื่องเพชรไอ้หมุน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 
อืมอืม
อ๋อ
หลายแสน
แชร์กง
แชร์กงมาแชร์กง
เออแชร์กงไง
อ่า
ก็ ทำไมแชร์เอ้ยทำไมไม่แชร์แชร์กง <laughs> ทำไมทำไมทัวร์หมื่นกว่าบาทแต่ใช้เงินในแบบนี้ไง
เออ
โอ้โห
อ่า
รวยอะไร
มันก็น่าสงสัยถูกป่ะ
อ่ารวยอะไรเออ
เออมันก็กลายเป็นว่าประเด็นของมันมันไม่สนใจการเที่ยวแต่มันสนใจแม่ลูกคู่นี้ละ
พี่เตย
อ่า
อุ้ยแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนพี่ดุ๊กคนนั้นนะ
พี่ ไม่
ก็ให้ขอบคุณจริงก็
เอาเอาจริงๆ
ที่แสดงว่าเขาแบบช่างสังเกตมากเลยนะ
ใช่
เอาจริงๆนะจังหวะคิดเมื่อกี้พี่เหมือนมิตรเหมือนมิตรมิตรเหมือนกันนะ
มิดอะไร
แบบนี้ไง
มิจฉาชีพอะ <laughs> เฮ้ยแม่ลูกคุณทำไมมันรวยจังวะ
ก็ใช่ไงและก็พูดว่าการรวยแบบนี้มีแต่เรื่องเป็นเทาๆดำๆนั่นแหละ
เออ
อ่า
อ่า
ก็ใครในหัวก็คิดแบบนั้นเพราะว่า
อ่า
ใช่ไหม
มันก็ต้องอยากรู้ไงว่าการที่อ้าวนึกถึงคนสภาพทัวร์ไปหมื่นกว่าฮ่องกง
เก็ตเก็ต เก็ต
ใช่
เออ
แต่ไปใช้เงิน
และหญิงสาวอายุยังน้อย
เป็นล้านเลยนะ นะ
เออ
อะไรมันรวยอะไร
เออ
เออนั่นไงและความที่ว่ามันเจ๋งจริงตรงที่ว่าอ้าวคนเราเขียนคำอธิษฐานหรือมาแก้บนแล้วแต่เนี่ย
ปานนั้น อ่า
อ่า
แล้วมันจะเห็นง่ายๆได้ไง
อืม
เออ
ว่ามาสำเร็จแล้วสองร้อยล้าน
เออ
เออ
เออแล้วคิดดูมันจะต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ
มันจะต้องปลอมเป็นทูบหรือว่า
มันจะต้องแบบตามติดสุดๆอ่ะเออ
เออมันต้องไปขนาดนั้นอ่ะคนบ้าเลยมันจะได้ขนาดนั้นวะ
เก็ต เก็ต
ถูกป่ะอ่ะสมมติฟิล์มกำลังเขียนแล้วพี่จะต้องไปอยู่ท่าไหนวะที่
จริง จริง
อ๋อ
จริง
แล้วต้องอ่านเห็นด้วยจำนวนตัวเลขอ่ะ
เหมือน เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ
เออเออ
stalker อะรู้จัก
เออเออเออ
พวกที่ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เออเออ
เออ
ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้พี่ดุ๊กรู้จัก
ใช่ไง
ใช่
จันเต้ยนะ
ใช่และก็โชคดีของของเขาอีกว่าเขาก็เลยทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ให้ได้ว่าต้องเป็นอะไร
อ่า
อ่า
แต่ว่าพอทำความรู้จักเนี่ยแล้วอาจารย์เต้ยตอนนั้นก็ไม่รับลูกศิษย์แบบทั่วไปเวลาจะรับลูกศิษย์ต้องสภาพ mindset
อ๋
อืม
คือแต่เนี่ยมันกูจะดื้อรั้นอ่ะกูจะจ่ายตังค่าเรียนอ่ะ
อ
อ่า
อ่าพอพี่ดุ๊กรู้เรื่องใช่ไหม
ไม่ใช่รู้เรื่องก็คือกลับมาเขาก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า
จ่ายตังค่าเรียนไปแล้ว แล้ว
อ๋อ
เราบอกมึงกับแม่งถูกหลอกแล้วโง่
<laughs> อ๋อคือต้องบอกเพื่อนพี่อ่ะจ่ายตังค่าเรียนไปแล้ว
ใช่เฮ้ยเขามาโทรกลับมาดีใจตื่นเต้นใหญ่เลยว่าเอา
อ่า โอ
อ่า
แล้วตรงเนี้ยมันเจ๋งมากเลยเจอคนที่สำเร็จเจออาจารย์เลยแล้วเขา
้
อ่า
เฮ้ย
เขียนไปคือมันเล่าแบบละเอียดมากมันตามดูตั้งแต่อะไร
อ่าอ่า
ขนลุก
ต่างๆไง
อ่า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 
ขนลุกจริง
เออและคิดดูเมื่อตอนนั้นคำว่า สองร้อยล้านสำหรับอาจารย์เต้ย
เออ
อืม
เราก็ต้องโหขั้นเทพแล้วอะเพราะ
อ่า
จริง
เรารู้จักเจ้าของ dealer ก็หลากหลายร้อยล้าน
แก
แต่สำหรับอายุเท่านี้ถูกป่ะ
ครับ
ตัวคนเดียว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออไม่ธรรมดาไงมันก็กลายเป็นว่าแต่เราไม่เชื่อเพราะว่าเรา
แต่
เออ
ไม่มีคำว่ารู้จัก Forex และคนสำเร็จมาก่อน
อ่า
อ่า
เราก็เลยด่ามัน
แล้วพี่ พี่ยังยังไปด่าเพื่อนด้วยว่าโอ้โหโดนหลอกแล้ว
โดนหลอก
ใช่แล้วมันก็บอกว่าโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกอะมันเชื่อว่า
อืม
สำเร็จแล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วด้วยท
อืม
ี นี้พอมันจ่ายตังค์ไปแล้วหน้าที่เราบอก
อืม
กูไม่จ่ายหรอกกูไม่เรียน
น่ะ
เออ
แต่ เดี๋ยว
กูขับรถให้
เอาอย่างนี้เอ้ย งั้น ทำไมแกล้งว่าไม่มีคนขับรถดุ๊กขับรถไปให้
เออ
เออ อ่ะจ่ายจ่ายหนึ่งคนแต่เรียนสองไงอ่า
ใช่
อ่า
นี่ดีนี่ดี
โดยที่โดยที่เราก็ไม่ยอมจ่ายเพราะว่า
อ่าอ่า
เงินตอนนั้นมันก็
ยังไม่เชื่อ
มันก็เยอะ
เยอะนะเออ
เยอะนะจำนวนตอนนั้นในสมัยนั้นน่ะ
อ่า อ่า
คือจะลงทุนทำธุรกิจร้านอาหาร ก็เงินสมัยนั้นก็ใช้ที่ค่าเรียนได้แหละ
โอ
อืม
คือตอนนั้นดูเหมือนเงินก้อนใหญ่แต่พอมาห้าปีทำไมเป็นเป็นเล็กนิดเดียวไง
้
อืม
อืม
มันเหมือนกับเราอยู่อยู่คนละมุมละ
อืม
มันก็เลยทำให้เฮ้ย
อืม
สองวันสองคืนคือจะต้องเดินทางในในวันเสาร์
อ่า
เราพฤหัสกับศุกร์นั่งดู YouTube ทั้งคืน
อืม
ว่า Forex คืออะไรต้องจด
อ๋อ
คือสองวันสองคืนเราต้องจดเป็นกระดาษเลยแล้วดูในคลิปทุกอย่างเทรดสั้นไอ้นี่ชื่ออะไรเพื่อจะไปแล้วแอบฟังแล้วรู้เรื่อง
อ่า อ๋อ จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
พี่เต้ย
ใช่
เฮ้ย
รู้เรื่องนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ธรรมดานะ
เอ้าก็ใช่ไง
เออ
ก็วางแผนเลยมายังไงอ๋อต้องไปนี่คนขับรถครับไปนี่ขับรถช่วยกันครับ
อ่
อ่า
อ่าแล้วเราพอไปเจออ่ะรถเชฟโรเลตเราอยู่รถเชฟโรเลตมาก่อนอ๋อ
า
อ๋อ
เดี๋ยวช่วยดูแลให้แล้วก็เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวเช็คศูนย์
อ่
อ่า
นี่ให้เพื่อให้รู้สึกว่า
า
favor
อ่า
เขาก็เห็นเรานั่งอยู่ใกล้ๆมานั่งเลี้ยงใกล้ๆแล้วก็แล้วกัน
เออ
อ่านี่นี่
อ่า
อ่าอ่า
พี่ต่ายบอกว่าแบบนี้เรียกว่าวิ่งเข้าหาโอกาส
วิ่งเข้าหาโอกาสนี่
ใช
เอฟซี พี่ดุ๊ก
่
ใครคือคือถ้าใครจะบอกว่าพี่ดุ๊กโชคดีที่ได้มาเจอพี่เต้ยนี่ไม่ใช่นะนี่คือพี่ดุ๊กเอาตัวเองวิ่งเข้าหาโอกาสเลยนะ
เออ
มันมันถูกบังเอิญ
เองมันร้ายกาจคุณดุ๊ก
<laughs> มันคือนักขายที่กันล่อนบ้าง
<laughs>
ไม่ใช่กันล่อนบ้างมันคือจังหวะที่เขาเรียกว่าคนเราเมื่อต้องการทำอะไรอย่างมันก็จะหาวิธีตัวรอด
เฮ้ย เออ
อ่
อืม
หรือว่าวิธีได้สิ่งนั้น
า
ครับ
อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นความดีหรือปนความเทาๆก็แล้วแต่ถูกไหม
อืม ครับ
อ่า
อ่าแต่สิ่งที่ได้คือว่ามันทำให้เรารู้จักก่อน
อ่า
แต่สิ่งที่ความเคี่ยวกันนั้นเนี่ยอาจารย์เต้ยเคี่ยวกันนั้นเยอะ
อ่ะยังไงต่อยังไงต่อพี่
ยังไงพี่เล่าต่อ
เออ
ยังไงต่อ
เลยกำลังมันเลย
ไม่ใช่เห็นหน้าตาดีๆแล้วไม่เคี่ยวนะโคตรเคี่ยวเลยเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่งั้น
เคี่ยวลากดินเลย
โหย
ไม่ใช่เขาอ่ะ
คนเลยกะทิเนี่ยเคี่ยวจังอืม
เป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้เพราะ
อ่า
อ่า
คนเข้ามาเทรด มีจิตใจร้อนรุ่มอยากกดเทรดอยากเปิดออเดอร์
อ่า
อยากได้เคล็ดลับที่เร็ว
อยากรวย
ค่ะ
นี่คือธรรมชาติของมนุษย์จริงๆอย่างนี้
เร็ว
มนุษย์
อ่ามนุษย์
ใช่ครับเป็นมนุษย์จริงๆเป็นแบบนั้น
อ่า แต่ทำไม
แต่เรียนไปเรียนมาให้ทำการบ้านส่ง ผมก็ทำกันแหละเพื่อไม่ทำก็ทำส่งทำส่งทำส่งโดยที่เราอะเป็นคนทำ
อ่า
เอาสรุปพี่เป็นคนเรียน
การบ้านส่ง
คนจ่ายไม่คนจ่ายไม่ทำ
คนจ่ายไม่ทำเพราะ
คนทำไม่ได้จ่าย
อ๋อ
เราเราอาจจะคุ้นเคยคุ้นเคยคอมพิวเตอร์มากกว่าเขาก
อ๋
อ่า
็ทำการบ้าน
เก็ตเก็ต
อ
ส่งทำการบ้านส่งไป และถึงเวลาในการเทรด
อ่า
อาจารย์เต้ยบอกว่าจะเทรดจริง ต้องเรียน mindset สามเดือนผ่านเลย
ป่ะ
โอ้โหอาจารย์
คือเรียนเทรดแล้วยังไม่ให้เทรดอีก
ไม่ให้เทรดไม่ให้เทรดคุณจะต้องเรียน
เก็ต
mindset สามเดือน
โอ้โห
เก็ต โห
และคิดดูเลยว่าความรู้สึกของคนตอนนั้นในอารมณ์นั้นน่ะ
ที่ที่ที่อยากรวยนะตอนนั้นน่ะ
ใช่
ใช่
ต้องรออีกสามเดือนอ่ะเออ
ใช่ และธุรกิจกำลังขาลงไง
อ่
อ่าเก็ตเก็ตเก็ต
เห็นป่ะเราไม่เหมือนกับว่ามันมาด้วยความขาดแคลนแต่คนหนึ่งบอกใจเย็น
า อ่
อืม
ใจเย็นคุณต้องมาเข้าวัดก่อนสามเดือน
า อ่
อ่า
แล้วค่อยคุณไม่ทำกิจการมันคล้ายแบบนั้นเลยไง
า
อืม
ถูกว่าแต่ใจคนเรามันร้อนแล้วมันไม่สามารถที่จะ
อ่า
แหม mindset ใครจะเรียนมาระดับนั้นแต่ว่าด้วยภาวะมันบีบอ่ะ
เออ อ่าเก็ต
นี่แหละทำให้เข้าใจว่า ตอนนี้หลายคนกำลังร้อน
อืม
แล้วจะมีคนห้ามบอกว่าเราเรียนเรียน
ใช่
mindset กันก่อนไหมมันอาจจะมีวิธีใช้คำพูดแบบนั้นเฮ้ยมาเทรดสดมาเรียนรู้ด้วยกันก่อนไหมมันดีกว่าไงถูก
อืม
อ่า
ไหมแต่ถ้าเกิดพอเรียนต้องเรียน mindset ก่อนอย่าเทรดพอร์ตจริง
อืม
มันก็เลยทำให้ อาจารย์เต้ยทำไมเคี่ยวจังวะ
เออ
อาจารย์เต้ยทำไมจู้จี้จังวะอาจารย์เต้ยทำไมโอ้โหทำแล้วอย่างนี้คนมันจะเป็นแล้วมันใจไม่ได้ก็เป็นเอฟเฟกต์คือโทษคนอื่น
เก็ต ครับ
อืม
โทษเลยอ่าใช่
ร้อนไง ใช่
คือคือตอนนั้นอ่ะเรายังไม่เข้าใจในโลกของการเทรดตรง
ไม่เข้าใจ
อยาก
นี้ว่า
เลย
รวยอ่ะเพราะเพราะมันเห็นตัวเงินแล้วเนาะ
ทำไมเออ ใช่แล้วคุณคุณทำได้เป็นสองร้อยล้านอ่ะ
อืม
ทำไมไม่เอาวิธีที่มันทำได้เลยมาบอกเลยทำตอน
ใช่
เออ
ทำไมไม่จับมือทำไมไม่ส่งซิกทำไมไม่
นี้เลย
อ่า
กดออเดอร์ด้วยกันทุกคนเนี่ยคนทุกคนที่จะมาบาโวเนี่ยคิดอย่างนั้นก่อนเหมือนกันไหมใช่
เออ
จริง
เออ
ใช่ผมบอกว่าผมมานอนบ้านอาจารย์ซิ่งอาจารย์เต้ยกูแม่งกดตามทุกออเดอร์แน่นอน
ใช่
<laughs>
แน่นอน
นี่คือสาเหตุ
เหมือนกัน
นี่คือสาเหตุ
จะบอกว่าก็มีความคิดเหมือน
เออ
ถูกต้องเพราะงั้นอย่าอย่าไปบอกเลยว่าคนที่เข้ามารู้จักใครอาจารย์ไหนก็แล้วแต่
กัน
เออ
คุณต้องมีความคิดอยู่ในหัวที่มันเกิดขึ้นมาแน่นอน
อ่า
ใช่ มีความคิดเหมือนกันตอนตอนนั้นที่จะลาออกพิมพ์ใช่ไหมตอนนั้นที่จะลาออกงานแบบโอ๊ยอย่างน้อยเว้ยกูได้ไปอยู่ใกล้กับอาจารย์เต้ยเขากดเทรดอะไรเดี๋ยวกูกดตามอย่างน้อยมันน่าจะได้มันมีความคิดนั้น
อืมอืม ใช่ ถูกต้อง มีความคิดนั้นโผล่ออกมา
ความความเป็นจริงเป็นยังไง
ความเป็นจริง
นู่นอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ไม่ไม่มีอะไรมาบอก
<laughs> อ๋อ
ทางนั้น
ไม่มี
อะไรที่จะเข้าเทรดก็คือวิเคราะห์เอง
ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
วิเคราะห์เองคิดเอง
ถูกต้อง
อือ
ไม่เคยแบบแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้กดนะ
เออเดี๋ยวพี่กดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
กดพร้อมกันนะ
ใช่
ไม่
มันทำให้
จริงๆก็มีแหละแต่ว่าน้อยมาก
น้อยน้อยอืม
น้อยมาก
ใช่คือ
เออสุดท้ายคือเขารู้อะว่าสุดท้ายแล้วอะต้องเทรดให้ได้ด้วยตัวเองไม่ใช่มากดตามกู
ถูก
ถูกต้อง
อะไร
ถูก
ถูกต้อง
อย่างเงี้ย
ถูกต้องเข้าใจพี่ดุ๊กเลยอ่ะเพราะว่าตอนก่อนก่อนที่เราจะเข้าใจว่าเอ้ยเราจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้มันต้อง
เออ
อือ
เข้าใจเรื่อง mindset ตรงนี้ก่อน
อืม
แต่เรามาด้วยความแบบอยากรวยเร็วอ่ะอยากเป็นเร็วอ่ะ
ก็อยากรวยอ่ะก็ทำไมหวงจังทำไม
เออ
ทำไม
อะไรนะอะไรนะ
อะไรของพีเตอร์เมื่อกี้อะไรนะ
เพราะว่าผมมารู้พี่เต้ยเป็นคนแบบไหนเพราะอะไรรู้ไหม
ใน ใน ทำไม
แกเดินเข้าน้ำแล้วเอาเอากรรไกรไปด้วย
ไม่ไปทำไมพี่
เฮ้ย
ขี้เหนียวไงตัด
พี่พี่พี่เต้ยบอกว่าไหนเองบอกบ้านไม่มีอยู่อุตส่าห์ให้มานอนบ้านทุกวัน
ไม่ใช่อยากจะกดออเดอร์เหมือนทุกวันแหละ
เออ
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 วัน
อ่ะ
นะฮะ
นี้ทำไมต้องเอาเรื่องจริงมาพูดด้วยเนี่ย
มันและมันและไอ้ต่อต่อยังไงต่อพี่
มันแหละ ต่อ อ่าตอนตอนนั้น
ตามไปเรียนแล้วไงต่อ
ตอนนั้นพอพีเตอร์บอกว่าเฮ้ยต้องรอสามเดือนนะ
อืม
ก็คิดกับเขาไม่ดีเลยก็กลายเป็นว่า ขี้เหนียว
อ่าเกต
เออก็เห็นถือกรรไกรตลอดแล้วก็เลยขี้เหนียว
อ๋อ
อ่า
ตลอด
แต่ว่าพี่ดูก็ก็ไม่ไม่ยอมแพ้
ไม่ใช่ไม่ยอมแพ้ก็กลายเป็นว่าแหมอาจารย์อยู่ใน
ไม่ต่อ
YouTube ก็โคตรเยอะ
อ่า
อ่า
กูก็นั่งดูไอ้นี่เทรดสั้นไอ้นี่ใส่เครื่องมือไอ้นี่เป็นอย่างนี้กูก็ปี้หมดเลยสิ
อ่า อ่า
เห็นป่ะ มันก็ต้องต้องเหมือนกับ เล่นตัวได้ใช่ไหม
อ่า
เออเก่งและหยิ่งใช่ไหมแหม
อ่าไม่ง้อแล้วเออ
เออไม่ง้อแล้วตอนแรกก็คิดว่าง้อแต่พอสามเดือนแต่พูดโดยตรงเขาไม่ได้นะก็ยังยังหวังเล็กๆอยู่ใช่
เออ
อ่า get get get
ไหม
ยังหวังเล็กๆชอบ
get อืม
คนเราอ่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้พี่ดุ๊กมิดจริงๆค่ะ
อ้าวตัวแล้วไง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นป่ะบอกแล้วเรื่องเรื่องแบบนี้ก็ตีความคือถ้าเกิดคนหน้าตาดีๆพูดเนี่ย
อันนี้เออ นี่
มันก็ควรจะรู้สึกว่ามันมีจิตใจดีๆอยู่บ้างแต่เป็นมิตรไปแล้ว
ไปตัดพ้ออีกแล้วเราอ่ะ
ไปตัดพ้ออีกแล้ว
เอออ่ะต่อต่อต่อ
ไม่ใช่อ่ะต่อต่อต่อสนุกสนุก
อ่ะตามตามต่อ
มันกลายเป็นว่าเราอ่ะต้องไปหาทางเลือกจากผมก็ add เฟซหลายคนที่มันโพสต์มาว่าไอ้นี่
ที่บอกเป็นอาจารย์อะไรอย่างงี้อ่า
เก่งไอ้นี่นั่น คือขอเป็นเพื่อนอยู่ที่ไหนครับไปนั่งคุยได้ไหมไปอะไร
อ๋อ อ่า
มันด้วยความอยากแล้วมันก็โถต้อง
อืม ครับ
อ่า
ไปให้สุด
คือด้วยความที่พี่ดุ๊กตอนนั้นอะทำทำธุรกิจอยู่แล้วรู้แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหมันมีเส้นทางที่เรียกว่าการเทรดเทรดเดอร์เนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วรวยได้ขนาดเนี้ย
อ่า
จากวันที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเอาตัวเองเข้ามาในอาชีพนี้แล้วปุ๊บพี่ดุ๊กหาข้อมูลเองจนเจอพี่เต้ย
นะฮะ ใช่
แล้วไม่ง้อพี่เต้ยและ
ครับ
กูไปดูอย่างอื่นก็ได้เยอะแยะเต็ม
ครับ
เออ
ไปหมดเลย อืม
จริงๆ จะว่าไปนะเราก็เหมือนพี่ดุ๊กนะ
เป็นไง
คือเจอบาโวก่อน
หลายคน
หลายคนก็น่าจะน่าจะเป็นอืม
เจอบาโวก่อนแต่แบบเฮ้ยเหมือนมัน ทำไมช้าใช่ไหมพี่
ทำไมช้า
อ่า
กว่าจะแบบกว่าจะโอ้โหอ่ะสอน
ทำไมช้า
mindset อีกแล้วอยากได้เทคนิคอยากรู้ว่าเข้าตรงไหน
เออทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว
mindset มาอีกแล้วเราก็ไปหาที่อื่นเรียนไง
อ่า อ่าฮะ
ถูกต้อง
สุดท้ายก็ ต้องกลับมาตายหลังอ่ะเอาง่าย
ต้องต้องบอกว่าคือบราโวหรือค่ายไหนก็แล้วแต่ละครับมันมันต้องไปคู่กันแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านเข้าใจสักนิดนึงคือมองในในมุมคือมาด้วยความรู้สึกว่าเราทำตัวสบายๆและลองฟังแค่หนึ่งชั่วโมงว่าการเทรดระหว่างทางมันต้องไปคู่กัน
ๆอ่า อ่า
มันไม่ได้มาด้วยความด้วยว่าคิดฝั่งเดียวไง
อืม
ถึงว่าดุ๊กจะไม่รอเขาบอก
ดุกจะไม่รอ มันจะบอกคำความเข้าใจแบบนี้ง่ายนะเกมจะพลิก
อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครเข้ามาที่ร้อนๆก่อนว่าเทรดสดครั้งนี้มาฉันต้องบวกนะฉัน
อ่า
คุณระหว่างทางบวก
ไม่อืม
เยอะแต่ไม่ได้ความรู้
อืม
กับเสียเยอะแต่โคตรได้ความรู้ผมว่าอย่างหลังดีกว่า
เออ อ่า
อืม
เห็นไหมมันแตกต่างเลยนะ
ก็จริงนะ ก็จริงนะ
มันเลยว่าจุดมุ่งหมายเราจะคิดว่าบวกหรือลบ
อืม
อืม
แต่ทุกๆออเดอร์ที่เปิดอ่ะมันได้อะไรเรา
จริง
และคุณจะต้องไปแก้ checklist ทุกครั้งใครมี checklist ที่เปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม
ผมว่ามันคือ คนใบ้ที่ไม่ต้องมาเล่า
อืม
อืม
เราจะเห็นว่า checklist เฮ้ยคุณไม่ขยันเปลี่ยน checklist แต่ว่าคุณต้องเจออะไรบางอย่างไง
อืมอืม
แต่วันนี้คุณไม่ได้เข้มงวดในระหว่าง ว่าจะทำแกงให้อร่อยที่สุด
อ่า
อ่า
สมมติว่าอยากจะผัดกะเพราให้อร่อยที่สุดเฮ้ยสัดส่วนนี้มันต้องเปลี่ยน
อืม
มันต้องกรอกมันต้องทำเป็นหลักสูตรได้
อืม
อ่า
และถ่ายทอดได้ไงแต่วันนี้ checklist อาจจะท่าเดียวแล้วเขียนปีหนึ่งแล้วจริงๆมาดูแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้พอเข้าจริงก็ไม่ได้ใช้ไง
อ่า
อืม
อืมเก็ต
มันต้องควบคู่กันระหว่างเนี้ย
อ่า
อ่ามันถึงจะทำให้
อืม
ตอบโจทย์ได้ว่าคุณเทรดเก่งขึ้นเพราะ checklist คุณกระชับมากขึ้น
ครับ
อ่า
และออเดอร์ที่เข้าก็ตรงกับ
อ่า get
checklist มากขึ้น
get
โอเค
แล้ว หลังจากนั้นพี่ดุ๊กที่เราไปตะเวนหาแบบ คนอื่นๆแล้ว
อ่า
เรากลับมาหาพี่เต้ยยังไงครับ
กลับมาหาพี่เต้ยยังไงก็คือเราอ่ะดังยังส่งส่งไลน์ส่งภาพไปหาอาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ย
อืม
จี เจ ตรงเนี้ยนี่นะหน้าเทรดนะ
อืมอืม
อ๋อ
เข้าโซน
อืม
ไม่ได้เรียนกับเขาแต่ส่งกราฟหาเขาทุกวันเลย
อ่าอ่า
ไม่ได้เรียนแต่ส่งขยันส่งเหมือนกับว่าเราก็คือฝึกไปด้วยก็
อ่า
อืม
ส่งไปหาด้วย
อืม
คือทั้งๆที่รักด้วยเกลียดด้วยเออแต่เกลียดมากกว่า
อ่า <laughs> เออเออ
เพราะว่าไม่ยอมสอนไม่ยอมให้เคล็ดลับอะไรมาง่ายๆเห็นป่ะเราก็ขยันไปไง
อ่า
อืม
ไอเขาก็คงเหมือนกับหลงกลเราอะทำเป็นรับหลังมาส่งดีเขาเห็นเราแบบขยันไง
นี่
อ่า
ครับ
เออแต่ความเป็นจริงเราก็เลวอยู่บ้างแหละ
นี่พี่เต้ยเพิ่งได้รู้ความจริงวันนี้นะ
ไม่ได้รู้ความจริงหรอกคือวันนี้เรื่องสมมุติทั้งหมด
ครับ
นะเรามาทำให้ไลฟ์มันเท่านั้นเอง
ให้
อ๋
ครับ
มันให้คือ
อ
ใช่
เรียกว่าเติมไข่ให้มันมันขึ้น
เติมไข่คือพีเตอร์อะโคตร
อ๋อใส่ไข่
ใช่
ดีเป็นคนที่แบบช่วยทุกอย่างเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วพี่
อ่า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
กลับไม่ทันซะแล้ว
อ่า
แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะเวลานั้น
อ่า
ครับ
และประสบการณ์แบบนี้มันมันแค่ตอนนี้ใครที่เข้ามา
อืม
มันเหมือนกับตอนนี้บาโวก็จะมีเหมือนกับอุปกรณ์เช็ค
อ่า
สภาพจิตใจสภาพร่างกายสภาพเงินเย็นเท่าไหร่
อ่า
อ่าเก็ต
คือมันมีแบบแผนที่ดีขึ้นไง
ครับ
ถูกไหมตอนก่อนอาจารย์เต้ยทำคนเดียวมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับต้องใช้พลังอ่ะ
อ่า
อ่า
การที่ดูแต่ละคนต้องใช้พลัง
ต้องต้องต้องสแกนด้วยด้วย
ต้องสแกนด้วย
ด้วยตัวเองก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมีเครื่องมือหมดแล้ว
ใช่แกถึง แกถึงไม่ถึงดีตรงที่ว่ายึดหลักว่าขอสัมภาษณ์ก่อน
อ่าใช่
แล้วลองนึกถึงความจริงนะเมื่อเราสมมติ
พรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยว
<laughs> เอาไม่เรียกพี่แล้ว
ไม่พรุ่งนี้ผมต้องไปเช็คคุณหมอก่อนครับอย่าทำอะไรผมเยอะเพราะว่าผมสะเทือนไม่ได้
ตัวใครตัวมันละตัวใครตัวมัน
เอออ่ะจนจนกระทั่งแบบ
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่เต้ยเขาสอนเป็นออฟไลน์อย่างเดียวสอน
ใช
ใช่
่
private อย่างเดียว
ใช่ใช่
ใช่
เพราะยังไม่มีทีมยังไม่มีอะไรไง
ใช่จน
ยังไม่มีทีม
จนกระทั่งแบบส่งกราฟกันไปคุยกันไปมาเรื่อยๆแล้ว
ให้นึกถึงเลยครับว่าคนที่จะโอนเงินเงินหลักหลายหมื่น
อืม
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 แล้วมาอสิบห้าสิบร้อยคนเนี่ยคือ
อืม
อืม
เป็นเงินสิบล้านยี่สิบล้านมันง่ายไง
อืม
อืม
ถ้าคนทั่วไปก็มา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 
อืม
เห็นว่าเรียนได้ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดคนที่กลักเรื่องคุณภาพอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
เหมือนกับมี คิว ซี ว่าทุกทุกผลงานดอกไม้ฉันต้องโตฉันต้องเก่งไงมันก็ต้องไม่เอาเรื่องเงินคือมันหลีกหลีกเรื่องนี้ไปแล้ว
ต้องการคุณภาพ คือ เรียกได้ว่าคนที่มาต่อคิวเรียนกับพี่เต้ยเนี่ยพร้อมจะยอมจ่ายตังค์ให้หลักแสนเนี่ย
ใช่ซึ่ง
ใช
เยอะ
่
ซึ่งถามพวกเราจริงๆว่าถึงเวลาหน้างานมีคนมายื่นให้เป็นหลักหลายแสน
มาก
เออ
รวมกันหลายล้านนะพี่
แล้วขอเรียนถ้ารวมกันหลายล้านเราจะกล้าปฏิเสธได้ไงวะ
เออแต่
อืม
สอนก็สอนสอนข้อมูลเดียวกันทั้งหมด
พี่เต้ย อ่า
อืม
ถือว่าดูแลก็เป็นกลุ่มก็ยิ่งดีด้วยซ้ำ
สอนสอนพร้อมกันยังได้เลย
เออมีคนช่วยตั้งเยอะแยะ
อืม
อ่า
เห็นว่ามีทีมมีโค้ชไปช่วยแต่แกไม่ได้คิดตรงนั้นไง
อืม
ปฏิเสธ
ปฏิเสธไงเพราะมันมันถือว่าเหนือตรงนั้นถามว่าเราอยู่บรรยากาศนั้นยังครับ
ใช่
เออ
ถ้าเป็นเราเราก็เขาหวังดีอ่ะเขามานี่ตกสามรอบยังตื้อจะเรียนอยู่เลยยังปฏิเสธอยู่เลยไม่ผ่าน
อืม อืม อืม
เออ
mindset ไม่อยากแบบเนี้ย
อืม
ถ้าสอบ mindset ไม่ผ่านไม่ได้เรียน
ใช่
เอออันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องการวัดคุณค่าแล้วก็ให้ให้ความสำคัญต่อคนจริงๆอ่ะ
ใช่
อ่า
อ่าถูกต้อง
ซึ่ง มันต้องอยู่จิตวิญญาณอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
ในระดับอีกแบบหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าผมก็ยังทำไม่ได้
อืม
อ่า
อืมเก็ต
นะเราเราเจอแบบนั้น ก็เขาอยากเรียนทำไมไม่ช่วยสนับสนุนก็ล่ะอันนี้มันเปลี่ยนกันไม่ได้ลึกๆจริงๆอ่ะถูก
อ่า อืม
เออ
ว่าในเมื่อเราบอกว่าเราก็อยากจะถ่ายทอดแต่ผมเข้าใจคำว่าบางอย่างมันต้องเลือกคัดสรร
อืม
พอเราไปเรียน mindset มากขึ้นเนี่ยผมชอบตรงที่ว่า เราเริ่มไม่สงสารคนบางคน
อืม
เราเริ่มเข้าใจเฉยๆ แต่คนส่วนใหญ่คือเห็นแล้วสงสารสงสารอยากช่วยมันคือการทำร้ายกัน
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่เข้าใจไว้เลยครับว่า เราลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเห็นคนหนึ่งแล้วสงสารเราอาจจะช่วยเขาผิดวิธี
อืม
จริง
เห็นว่าเราเหมือนจะให้เงินเขาอ่ะพอไม่ให้เขาด่าเรา
อืม
แต่คนที่ไม่ให้เนี่ยแม่งเสือกรักๆเขาเหมือนเดิมแต่เราให้ไปพอมาขออีกทีไม่ให้ด่าอัน
อืม
เออ
อ่า
นี้จะเห็นเลยว่าแสดงว่าเราให้ความสงสารมาทำร้ายเราผิด
ถูกต้องอืม
เพราะไปเรียนมานะ
อืม
เพราะอาจารย์สอนมามันถึงทำให้เข้าใจมากขึ้น
อืม
ค่ะ
นี่คือความดีที่อาจารย์เต้ยกบเกลื่อนจากของลบไม่คิด
ใช่เลย โหอันนี้คือเรียกเรียกได้ว่าเมื่อกี้ตบคว่ำไปทีนึงแล้วก็
ใช่ก็
แล้วรูป
พูด
เชิดชู
หลัง
อ่า
ชูชูขึ้นมาทีนึง
มันต้องมีอย่างนี้แหละ
นี่ครับเดี๋ยวน้องตัดเอาแต่ช่วงนี้นะช่วงช่วงก่อนอันนี้ไม่เอา
ไม่ใช่ตรงนี้เลยเพราะว่าอาจารย์หลับไปแล้วตอนนี้
ตัดออกเลย อ่าใช่นะครับ
เออ เอาเป็นว่าพี่ตามจีบเขาอยู่นานมาก
ผมอยากรู้ว่าแล้วสุดท้ายอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะรับรัก
ใช่
ก็เขาเริ่มที่จะรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรเพื่อคนกลุ่มมากแล้ว
เออ
อ่าจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของอาจารย์เต้ยอันหนึ่ง
ใช่เขาก็นึกถึงไอ้หนุ่มหน้าตาดีคนนี้ที่
มา
ส่ง
มารับมาส่งดูแลรถอ่า
แพลตฟอร์มส่งโซนส่งอะไรไปไอ้นี่มันขยันนี่หว่า
อ่า
จริงๆเราก็ขยันบางเวลา
อืม
อ่าส่งบ่อย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ามาไหม
อ่าก็เลยชวนพี่ก่อนคนแรก
มาร่วมทำอะไรต่างไหมใช่ใช่
ใช่แต่เหมือนเหมือนพี่ดุ๊กก็เป็นคนที่เปิดไอเดียให้กับให้กับพี่เตอร์ด้วยไหมว่าเรื่องของการแบบทำสถาบันหรือว่าอะไรเงี้ย
มันก็เป็นบ้างอ่ะผมเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากจากตัวเราเยอะของเขาอะเยอะกว่า
อืม
อืม
เราเหมือนกับถ้าจะเป็นเหมือนเหมือนธาตุน้ำที่คอย support ที่ดี
อ่
อ่า
เขาเป็นธาตุไฟ
า
อืม
เป็นคนคอย
ถือว่าเรามีธาตุน้ำกับ
อืมอืม
support
ธาตุลม
อ่า
อืม
แต่เรายังไม่มีความสามารถในการเป็นธาตุไฟตรงนี้
อ่า
อ่า
เราก็เลยเขาอะส่วนมากมาไอเดียเราก็คือเหมือนกับทำไม่ทำไปไม่ไปเต็มที่ไหมมันจะต้องมีอ่ามันต้องมีคือผู้นำก็ต้องมีผู้ตาม
อ่า คอยประคอง คอยประคอง อ่า
อ่า
ผู้นำอย่างเดียวมันก็อาจจะไปไม่ได้ไม่ไกลมัน
อืม
อ่า
ก็เลยไปตรงนั้นแหละแต่เราก็ต้องบอกว่าระยะเวลาแบบนี้แล้วมาโตขนาดนี้ ถ้าเราบอกพูดเป็นตัวเลขได้ระหว่างเจ็ดหลักเป็นสิบหลักสิบเอ็ดหลักเนี่ย
อ่า
เราไม่เคยเจอชีวิตนี้กับกับใครที่จะต้องทำอาชีพไหนนะ
อืม
อ่า
แต่ว่ามันก็เลยมันปาฏิหาริย์เพราะเขาตัวเขาเองแหละที่เขาเอาตัวเองไปรู้มากขึ้น
อืม อืม
รู้ขนาดนี้จะต้องไปศึกษามากขึ้นเพราะ เขาจะพูดแต่ละคำมันเหมือนกับมันมันถูกคัดกรองมาเยอะแล้วอ่ะ
นี่ คิดเหมือนกันเลยเข้าเรียนบาโวเหมือนจบวัดเส้าหลิน
ใช่เพราะว่าต้องโกนหัวทุกคน
<laughs> อ๋อออกมาหัวโล้น
เนี่ยผมก็เริ่มร่วงแล้วตอนเนี้ย
ผมเริ่มร่วง
บ้าไม่ใช่คือคือตอนแรกตอนที่ฟังพี่ดุ๊กอะผมก็คิดถึงภาพนี้เหมือนกันนะ
ฮะ ทำไม
คือถ้าวัดเส้าหลิน
คืออาจารย์จะไม่ยอมสอนง่าย
เออต่อให้คุณมาตื้อมาง้อห้าปี
ๆอ่าปีนภูเขาขึ้นมาก็
ไม่สอน
อ่า
ลงลงไป ลงไปกรอกน้ำก่อน
เอ้ย
อ่าลงไปตักน้ำก่อน
อืมอืม
เออ
ห้าปี
มันสะท้อนจากเรื่องจริงนะที่เขาสร้างอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะถ้าเรา
เนาะ
จริงนะ
เราคิดในแง่แบบนี้
จริงแต่สุดท้ายไอ้การที่เขาบอกให้คุณไปทำอันนั้นแหละนั่นแหละคือการฝึกตัวเองแหละ
ใช่
เนาะเหมือนเหมือนที่พี่เต้ยก็ไม่ยอมให้พี่ดุ๊กแบบว่า เฮ้ยเทรดเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะเขารู้ว่าถ้าพี่ลงมือทำเลยตอนเนี้ยเงินที่พี่มีอยู่อ่ะอาจจะหมดไปเลยก็ได้
ก็หมดหมดเยอะครับ
อืม
และมันสะท้อนให้เห็นว่า ผลงานหรือว่าสิ่งที่เราเป็นนิสัยในอดีตมันยังคงมีในปัจจุบัน
อืม ใช่ สำคัญมากๆเลยนะ
อันนี้สำคัญคนแรกที่เข้ามาเนี่ยและใครที่เข้ามาเนี่ยพฤติกรรมเดิมๆมันเกิดจากการเริ่มทำในครั้งแรกครั้งสองครั้งสาม
ใช่
คำถามว่าเราเคยพูดคำหยาบไหมคำด่า
อืม
ทุกคนยังไม่เคยพูดคำด่าแต่ได้พูดตามเพื่อน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมึงกูหรือคำด่าต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
พอคุณได้พูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะพูดอีก อันนี้
อืม
ใช่
เหมือนกันจังหวะการเข้าเทรดถ้าเกิดคุณไม่เคยกดเทรดในจังหวะนี้มาก่อนเนี่ยคุณก็ไม่รู้หรอกจะกดเทรดทำไม
อืม
อ่า
ถือว่าความโลภมาความเร็วมาโดนตกรถมา
อืม
อืม
ถ้าเกิดถูกฝึกแบบนี้แต่ต้นเนี่ยคุณก็พูดคำหยาบไม่เป็นคุณก็กดออเดอร์ผิดที่ไม่เป็น
เริ่มให้ถูกอะเนาะ
อืม
ใช่
อืม
เริ่มถูกแล้วก็ถูกตลอดจะดี
มันเริ่ม ใช่
ใช่
กว่า
เราเลยบอกว่ามันควรจะมี
ใช่
checklist ที่ต้องระวังระวังอย่าเข้านะอย่าเข้านะอย่าเข้านะ
อืม
แล้วมันจะมันเลยทำให้เราอะ ระวังแล้วก็เทรดเป็นหุ่นยนต์ใช้ชีวิตแบบมนุษย์เนี่ย
อืม
ให้รู้สึกว่า ทุกออเดอร์คุณกำลังพิมพ์ให้คอมพิวเตอร์กดให้
อ่า
อืม
แต่ส่วนใหญ่เราเสือกไม่ทันใจไง
เออ
อ่า
คอมพิวเตอร์แม่งกว่าจะพิมพ์กว่าจะมากูแม่งกดเอง
เก็ต เก็ตผมชอบ
อ่ามันก็ต้องเปลี่ยนสิ
ชอบประโยคเมื่อกี้นะเทรดอะไรนะเทรดเหมือนหุ่นยนต์แต่ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์
ใช่ครับ
เพราะว่าปกติอะเรา มนุษย์กับหุ่นยนต์เนี่ยต่างกันตรงที่ มนุษย์มีอารมณ์มีความ
อืม
ใช่
รู้สึกแต่หุ่นยนต์ไม่มี
อืม หุ่นยนต์ต้องถูกป้อนอารมณ์ไม่ต้องถูกป้อน
ซึ่ง ใช่ซึ่ง
เออคุณจะโกรธได้ก็ต้องผูดถูกป้อนไปก่อน
ใช่ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยมันจะทำตามสิ่งที่เราป้อนเข้าไปถ้าเราบอกว่าต้องให้ครบแบบนี้ถึงจะกดเทรด
ป้อนเท่านั้นเอง อ่าฮะ
เราต้องเป็นแบบนั้นให้ได้
ถูกต้อง
แต่การใช้ชีวิตแบบมนุษย์อะคือเราคุณสามารถแบบมีอารมณ์ได้มีความสุขได้ ใช้ชีวิตแบบ happy ได้
สิ่งที่ฝากไว้ตอนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
วันนี้ ท่านจงตัดคำว่าเสียดาย
อืม
เสียดายที่จะคัดออกไม่ยอม
อืม
เสียดายที่กำไรมาในวันนี้มันจะหายไป
อืม
อืม
เสียดายที่อุตส่าห์เข้ามาแล้วแล้วจะต้องทำกำไรเหลืออีกสามสิบเหรียญเหลืออีกหนึ่งเหรียญเสียดายดังนั้นวันนี้
อืม
จบเกมเป็นเรื่องๆและถ้าเกิดการฝึกแบบจบเกมเป็นครั้งๆเนี่ย เราสามารถเล่นใหม่กลับมาพอร์ตไม่มีวันสูญหาย
อืม
ถ้าท่านรู้จักคำว่าการปิดและยอมวันนี้ จะสอนการ ยอมแพ้หรือ เอส แอล เพื่อจะไปหา ที พี ก่อนให้ได้ วันนี้ท่านหาจุดยอมก่อนจะเป็นเรื่อง ที พี และท่านทำแบบนี้ทุกครั้ง
อืม
เมื่อจุดยอมแล้วต้องตัดจุดยอมแล้วต้องตัดจุดยอม
อืม
อืม
ต้องตัดมันจะไม่เกิดการที่บอกว่าจะไปรู้จักคำหยาบหรือพูดคำหยาบหรือทำให้พอร์ตเสียหาย
อืม
แม้แต่นิดเดียว
อืม
ฝึกอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับเอา ตัวจุดยอมมานำหน้ายอมเพื่อจะ เติบโต
ครับ
ยอมเพื่อจะได้บทเรียน
อา
มากกว่าวันนี้ฉันจะได้กำไรเท่าไหร่
โอ
อ้า
เริ่มต้นมาเฮ้ยฉันเข้ามาในวงการนี้ฉันควรเติบโตเท่าไหร่ฉันต้องมีเงินเท่าไหร่
อืม
ต้องบอกว่าถ้าคุณยอมตั้งแต่เริ่มต้นคุณจะได้บทเรียนทุกครั้งที่เกิดการยอม
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมแม้แต่ครั้งเดียวมันจะเกิดเป็นนิสัยหรือภาพในในอนาคตที่คุณจะติดตัวไปตลอดเหมือนกับที่เรามาคุยครั้งแรกว่าเราไปเรียนโดยที่เขาไม่ได้สอนให้เรามีจุดยอมก่อน
อืม
ที พี
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมวันนี้ระหว่าง ที พี กับ เอส แอล เรื่อง เอส แอล ก่อน ที พี
ครับ
เราทำให้เราอยู่รอดได้
ยอม
รักษาทุนยังไงก็สำคัญกว่าการทำกำไร
ใช่ ยอมเพื่อได้เรียนรู้
ใช่ครับ
นะครับ ดีกว่าฝืนต่อไปแล้วกลายเป็นนิสัยที่ผิด
อ่
ถูกต้องครับ
ๆ แล้วไปสร้างความเสียหายที่มันใหญ่ขึ้นในอนาคต
า
ใช่
จริง
นะครับเยี่ยมเลยครับ
ลองเช็คตัวเองทุกออเดอร์ครับว่ายอมก่อนจริงไหม
อืม
และถ้าเกิดเราไม่เคยมีนิสัยเลยเนี่ยมันยอมง่าย
ครับ
อืม
แต่ใครที่ติดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกเรื่อยๆ
อืม
อืม
ให้ถามออเดอร์ทุกครั้ง
ถูกต้องนะครับ ถ้าจุดยอมนะครับก็ตัดได้
ครับ
แต่ถ้าจุดเลี้ยวต้องตัดไหมครับ?
จุดเลี้ยวอย่าไปตัดมันนะเพราะว่า
มันก็ไปของมันแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะโค้ชโอนบอกว่าเรื่องการเทรดกับการใช้ชีวิตคือเรื่องเดียวกันครับ
ครับ
เมื่อเราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมขึ้นการเทรดที่ยอดเยี่ยมก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณครับเจอกับทุกคนแคมป์หกนะครับเออจริงนะ
นี่ นี่ใช่
ใช่
จริงนะ การเทรดทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น และเมื่อเราเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
การเทรดเราจะดีขึ้น
ใช่โค้ชโอ๊ตก็เป็น
ใช่
เออ
คนที่บุคคลตัวอย่างที่ชื่นชมมาก
ใช
ครับ
ๆอัน่นี้เราเรารู้เลยว่าเรายอมรับกับคนที่เขามีอะไรที่เก่งกว่าและเป็นตัวอย่างเถอะ
อืม
ครับ
นะมีเรื่องน่าทึ่งหลายอย่างของแต่ละโค้ชเนี่ย
อืม
เราก็รู้ว่าทุกท่านก็เป็นโค้ชในอนาคตได้และคิดจะดีแค่ไหนครับว่าหนึ่งตำบล
หนึ่งโค้ช
หนึ่งโค้ชบาโว
ดีนะ
ใช่
อืม
เออ
เราจะช่วยคนให้อยู่ชาวนาก็กดเทรดได้
อา
อย่าไปคิดนะครับว่าเราเห็นอยู่แล้วตอนนี้มีมีอยู่นาข้างๆแล้วก็กดเทรดตาม
จริง
อา
เขาไปถึงขนาดไหนหมดแล้ว
ได้ เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่
เนาะแค่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะก็เทรดได้แล้ว
ถูกต้อง นี
เยี่ยมยอด
จ่ริง ไม่ว่าจะอายุอะอายุเท่าไหร่อาชีพอะไรอยู่ที่ไหน
ครับ ใช่
แค่มีอินเทอร์เน็ตความรู้ก็เทรดได้แหละ
ถูกต้อง
ใช่ครับขอบคุณกับเรื่องดีเพราะงั้นมีแค่สองอเท่านั้นนะคุณเลือกเอา
ค่ะ
ระหว่างจะไปเจออุปสรรคหรือเจอโอกาส
นี่
แน่
ออุปสรรคกับอโอกาส
ใช่ครับ
เยี่ยมครับผมทุกคนครับ อยากให้ใครที่มานั่งคุยกับเราตรงนี้อีกนะครับ
ได้ครับ
อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา
อ่ะ
งั้นผม
แล้วก็
เดี๋ยวพี่ดุ๊กจะเข้า multiverse แล้ว
ผมขอไป Metaverse ต่อฮะ
ใช่ครับ ลาทุกคนไปเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับโลกอนาคตที่เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ